มีนะบางคน มากราบถามหลวงตา กราบปุ๊บ หลวงตา ถ้าผมบวชเนี่ยผมจะบรรลุธรรมไหมมันว่า หลวงตาก็ว่ากูก็ไม่รู้ อ้าวงั้นถ้าผมบวชผมก็เสียเวลาผมสิมันว่า อย่างนี้ก็มี อันนี้เรื่องจริงเลยนะ หลวงตาต้องรับรองผมสิว่าผมต้องบรรลุธรรมมันว่า ถ้าจะให้กูรับรองกูรับรองได้มึงบรรลุธรรมแน่นอนแต่ไม่รู้ภพไหนชาติไหน ทุกคนต้องเดินเป็นจุดนั้นถ้าเห็นโทษของทุกข์ แต่ถ้าจะชาตินี้นะ มึงกูจะใครไปรับรองใครได้ ครับ ดูสิ หลวงตาแล้วว่ามึงเป็นใครวะ กูก็อยู่ของกูดีๆ มึงอยากบวชมึงอยากปฏิบัติก็เรื่องของมึง กูไม่ได้ร้องเรียนเรียกร้องบังคับมึงมาเนี่ย แล้วมึงจะให้กูรับรองว่า ฮะ มันพูดเห็นขนาดนั้นนะผมมาบวชแบบนี้ผมก็ ฮะ เห็นไหม ถ้าผมไม่บรรลุธรรมก็เสียเวลาผมมันว่า จริงไหม ดูสิ แต่ละวี่แต่ละวันที่เจอคน หลวงตาก็เลยรู้จักเยอะมากแต่ละวัน ปกติเขาก็มีแต่มาทำบุญกับพระ แต่พระสิ้นคิดมีแต่คนมาขอเงิน หลวงตาเคยพูดเขามาทานมึงกลับมาเอา มันก็ทำร้ายตัวเองเหยียบย่ำตัวเองลงไปเรื่อยๆไง รู้ไหม บางทีกูก็ไม่อยากให้นะเพราะเหมือนกูทำลายเขา ฮะ ถ้ากูไม่ให้ก็นี่อุตส่าห์ศรัทธามานะ เหมือนมีพระสี่องค์มา พี่กายเนี่ย ขับรถมาเองเลยนะ ศรัทธากูมากฟังธรรมบ้าง อะ ผมขอเงินไปทำห้องน้ำหน่อยวะ กูก็ไม่มีตังค์กูก็เลยให้ไป1,900มั้ง อะไรวะ ว่า อุตส่าห์ศรัทธามาตั้งไกลนะเนี่ยจากสกลนครมันว่าพระนะ ให้แค่1,900นี่นะ มันว่ากูผิดอีก ทั้งที่กูไม่รู้จักมันเลย จริงๆมีอย่างนี้ ตลอด เนี่ย มางานมุทิตาวันที่18มาปุ๊บ หลวงตาก็ใส่ซองให้ ไม่รู้จักเลยนะ แล้วไม่ได้นิมนต์มาด้วย มีสององค์หนึ่งทะเลาะกันแบ่งเงินกันไม่ลงตัว ฮะ มันมีอยู่จริงๆพระก็มี ฮะ แต่ มันจะแปลกมากสำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้อวยวัดนี้เลย นะ ภิกษุ พระ อยู่ในวัดนี้ ไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นเลย กล้ารับรองเลย ฮะ นี่ เธอจงมาลองดูเถิด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่สนใจเลย มีแต่ความเสียสละมีแต่สละออก นะ เนี่ยไปรับนิมนต์เนี่ย เอานิมนต์ไป20 รูป เขาก็ใส่ซองมาก็รับหมดทุกองค์เลย พอรับมาออกมาจากที่ นั่นมาเขาก็เอามารวบรวม แล้วก็มาถวายเอาวางไว้ที่ ก็เอาไปคืนให้เจ้าอาวาสเขา ไม่เอามา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะหลวงตาเนี่ยบอกว่า อย่าสะสม